อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง miko says ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปิกนิกกันค่ะวัสโกสวัสดีครับทุกคนกันเร็ว สวัสดีค่ะ
Goed zo, goed zo.
เย้ วันนี้อากาศดีมากค่ะที่ holland นะคะ ก็เป็นช่วงซัมเมอร์แล้วค่ะ เราก็เลยมาปิกนิกกันค่ะ ก็จะโชว์ภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ ว่าตอนนี้เรากินอะไรทำอะไรอยู่เนาะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มาปิกนิกด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาปิกนิกกันค่ะ ดูก่อนว่าเรามีอะไรมีขนมปังใช่ แล้วก็พวกโยเกิร์ตนี่ของเวลสโกอันนี้เป็นของเล่นที่จะเอามาเล่นกับเวลสโกนะคะช่วงหน้าร้อนเป็น bubble เดี๋ยวค่อยเปิดกันขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ชอบมากนะคะ ก็ ครัวซองนะคะขนมปัง มีอะโวคาโด มีผลไม้นะคะ ปุ๊บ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 อ๋อล้างมาเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้สดอร่อยมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวกินเดี๋ยวมามาแกะให้ครับมามาเปิดให้ครับ นั่งก่อน sitter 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 ไม่เอาเหรอครับ โอเคเดี๋ยวมามาคัด
Kijk,
สตรอเบอรี่ให้
lekker.
Let's go ก่อนนะ
Hier, kijk eens, Tiffy, kijk eens. Hier, lekker. Yoghurt.
ก็เป็นการปิกนิกแบบว่า ง่ายๆนะคะวันนี้ อันนี้ของ Let's go นะครับ ของ Let's go นะ ครับ
Waarom vind je dit?
โอเค Let's go Thank you well mama
Dankjewel, mama. Zeg maar สวัสดีครับสวัสดีครับ Goed zo.
clean
Lekker eten. Wat is dat? Druif, ja.
อร่อยไหมครับ
Lekker.
ค่ะ แล้วก็เอาแบบว่าเป็นเหมือนสลัดแซลมอน มาด้วยนะคะ ชอบแซลมอน Yeah yummy yummy นี่นะคะ กินกับขนมปังอย่างเงี้ยเนาะ ก็แล้วก็ผลไม้ก็สดมากค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าองุ่นนี่คือแบบว่า เดี๋ยวขอชิมก่อน กรอบ หวานมาก รสนี้ลูกเล็กค่ะแต่ว่าเขาหวาน อร่อย อร่อยมาก ป้าป้ากินองุ่นไหมเอ้ยกินองุ่นไหม อร่อย
Hoi. Dat is wel hoor.
เบสโก้อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับเบสโก้ แล้วก็มาม่ามี
Lekker.
นมให้เบสโก้ด้วยนะครับ
Nee, doe maar.
ก็ง่ายๆค่ะ ขนมปังก็กินกับ สลัดแซลมอนแล้วก็แบบขนมนิดหน่อย แล้วจากนั้นเราก็จะเล่น พาลูกเล่นสักหน่อยก่อนให้ลูกนอนนะคะ ขนมปังแซลมอนนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ ฝรั่งเขาก็กินแบบแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยผลไม้ผักผลไม้ง่ายๆขนมปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Baby chop salmon.
บอก baby girl ชอบแซลมอนหม่าม้าชอบ
Miko คิดว่า baby chop.
Lekker.
Looks good.
No.
Looks good, right? Lou, let's go. Let's go. Ziet er goed uit, hè? Zeg maar hallo. Hallo, lekker eten.
แบ่งขนมปังให้เวสโก้สักหน่อยนึงนะครับเวสโก้ครับง่วงแล้วใช่ไหมหิวแล้วด้วย อ่ะ
Kaasbrood. Dat is met kaas zitten. Eten? Kom maar, papa helpen.
ก็อากาศดีมากค่ะวันนี้ ฮ่าสบายสบายประมาณ20 องศาได้นะคะ ชิลมากค่ะ ไปเล่นเสร็จแล้วก็กลับมากินต่อ พ่อขอถอดเสื้อแล้ว ร้อนใช่ไหม
Ron,
ร้อนใช่ไหม
like it. Waar is de bal nou? Geef de bal papa dan. Loop naar papa. Ja, geef de bal papa. Kom, pak de bal, papa. Loop, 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 loop.
เวอร์สโกไปแล้วไปจอยกับเด็กโตอะค่ะ Let's go
วันนี้เราก็เอาภาพบรรยากาศในการปิกนิกของครอบครัวเราในช่วงหน้าร้อนที่เนเธอร์แลนด์มาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ